สวัสดีครับผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Dragon Prince นั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมที่มาจากการ์ตูนดังเรื่องเจ้าชายมังกรนั่นเองท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในเกมกันว่าจะมีรูปแบบการเล่นเป็นแบบไหนโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับอันนี้จะเป็นบรรยากาศกราฟิกภายในเกมนะผมไม่แน่ใจทำไมภาพมันดู drop ๆนะครับลองปรับตั้งค่าเป็น High เอ พี เราก็ยังไม่สามารถใช้ลงใช้ได้อะไรเลยนะครับในส่วนของตัวกราฟิกนะ อ่านี่ก็จะมีบทสนทนาให้เราอ่านนิดนึงนะครับผมแล้วมันก็ไม่สามารถข้ามได้ผมไม่รู้สึกไม่ค่อยชอบเลยนะครับตามเข้าไปก่อน ฟันเขาได้ไหม มี เอช พี นะครับมีในส่วนของตัวค่า Stamina นะ อ๋อให้ฝึกซ้อมครับ ชึบชึบ นี่นี่นี่ อ่าทำการโจมตีนะครับให้หลอดด้านซ้ายบนนะครับเต็มนะอ่าโจมตีไปชึบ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 โอเค แล้วก็มี skill สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center อ่ะ ฟึบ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  ไปไหนแล้วลูกเพ อ๋อหลบการโจมตีให้ได้สามครั้ง อ่ะโจมตีมาเดลูกเพ มันหลบง่ายๆอยู่แล้วนะถ้า step แบบนี้นะ โอเค ผ่านนะครับช่วงแรกมันจะเป็นการฝึกนะก่อนที่เราจะออกผจญภัย โอเค อันนี้จะเป็นไอเทมเพิ่ม เอช พี นะครับ มา ปึ๊บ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  รอนะ ผมอ่าไม่ค่อยชอบตอนที่มันแบบคุยเยอะอะแล้วมันข้ามไม่ได้แบบมันน่าเบื่อนะครับนะ ขี่ม้าเลย โอเค อ่ะรอครับรอเราจะมีม้าเป็นของตัวเองแล้ว <laughs> มามี monster มาให้เล่นนิดหน่อยครับเล่นนิดหน่อยเล่นนิดหน่อย อุ้ย คือโดนอะไรไม่โดนนะไม่ได้โดน monster นะครับโดนในส่วนของตัวกล่องสมบัติแบบนี้นั่นเองนะครับ เข้ามิติไปเลย ชึบ เข้าไปแล้วนะครับนี่ next ไปเลย Victory แล้วนะครับในช่วงแรกก็จะเป็นการฝึกซ้อมเราก็ผ่านกันแบบง่ายดายนะทีนี้นะครับเราจะมาดูภูมิภาคเพิ่มเติมนะครับมันจะแบ่งเป็นโซนนะในแต่ละโซนนะครับมันจะมีความยากง่ายที่แตกต่างกันไปเนาะ ฮีโร่ในเกมนี้จริงๆก็จะมีให้เราปลดล็อกอีกหลายตัวละครนะครับนะ แต่ละตัวก็จะมี skill ทักษะที่แตกต่างกันไปในแต่ละตัวเลยนะครับนะ การ์ตูนเรื่องนี้ก็ไม่เคยดูเหมือนกันนะครับเห็นบอกว่าเป็นการ์ตูนดัง โอเคเราเลือกทวีปนี้นะครับเพราะว่าเราต้องเล่นตรงนี้ก่อนอันอื่นเรายังเล่นไม่ได้ไง โอเค คุยกับเขานะครับ คือถ้าเล่นให้สนุกต้องอ่านในส่วนของตัวเนื้อเรื่องด้วยนะครับหรือใครที่แบบเคยดูการ์ตูนอยู่แล้วนะครับ มันก็สบายๆนะ ชิวๆกันไปนะครับใน chapter หนึ่งนะครับเราเลือก mission เรียบร้อยแล้วนะครับเหมือนมันสามารถเล่น co-op กับเพื่อนได้ด้วยนะนี่ครับ มี invite เชิญเพื่อนนะครับ ready นะครับไปเลยนะเดี๋ยวเราไปลุยกันนะก่อนที่เราจะเข้าไปนะครับมันก็จะมีในส่วนของตัว เนื้อเรื่องให้เราแบบติดตามนิดนึงนะครับ เนี่ยนิดหน่อยนะครับเป็นหนังสือภาพหรืออะไรแบบนี้นะครับไม่สามารถกดข้ามใดๆได้นะตรงนี้อาจจะน่าเบื่อนิดนึงนะครับ มา chapter หนึ่งแล้ว ไปทางไหนเอ่ย อ่ะ ยังไงล่ะนี่ เอาเข้าไปด้านใน โอ้ my god ไอผมก็เดินมั่วนะ มี เอ็น พี ซี อยู่อีกละ ไม่คุยได้ไหม ไม่คุยก็มาทางนี้เลย ไม่อยากคุยแล้วนะครับเบื่อ คุยกันบ่อยแล้วเราอยากจะเล่นต่อสู้กับเหล่า monster แล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับ
Someone once told me life is like a river. Doesn't always feel like it.
โอ เค มาทางนี้ อืมอืม
Sometimes an elf's just got to break a few things.
ยังไม่เจอมอนเลยล่ะ อ่ะ เอ็น พี ซี อีกแล้วนี่ไง monster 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 ที่เราตามหา อ่าเรียบร้อยหมดละ เร็วเกินไปไหม เร็วเกินไปไหมล่ะ อืม
Let's do this, Rayla.
จึ๊บจึ๊บนี่แน่นี่นี่แน่นี่แน่ เรียบร้อยครับได้ของมาเพียบเลย โอเคไปต่อโอ้ยโอ้ยตกด้วยเหรอ เอาเฮ้ยมีตกด้วยเหรอ <laughs> ปกติเกมไอ้ประมาณเนี้ยมันจะล็อกพื้นที่ที่เราไม่สามารถตกได้อันนี้ตกด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวัง โอเค อ่ามีการพูดคุยอีกแล้วท่านผู้ชมครับผมค่อนข้างเบื่อเลยการพูดคุยที่เราแบบ มันกดอะไรไม่ได้อะมันสกงสกิปอะไรไม่ได้อะเนาะ นี่ครับ นี่โอ้ยตัวนี้มันโหดว่ะ มันสู้เราอ่ะท่านผู้ชมมันสู้เราว่ะ โหมาแบบ เยอะมาก พยายามแดดหลบได้นะถ้าไม่ไหว นี่ครับนี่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  นี่เรียบร้อย
We're safe for now.
สบายสบายนะครับ เดี๋ยวเขาน่าจะแบบเปิดทางให้เราเนี่ยครับว่าบอกว่ารอแป๊บหนึ่งนะครับนี่เรียบร้อยไง ไปเลยนะครับ เล่นอยู่ข้างบนดีๆแม่งตกลงมาเฉยเลย เหมือนเนื้อเรื่องในนรกเลย นี่ตัวนี้แบบ on air on air นะครับ นี่นี่ เอ้ยเอ้ย เอาเรื่อง ชึบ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  เอาไปไหนวะเนี่ย ทางนี้ทางนี้ทางนี้ โอเค ไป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 ไม่ใช่ว่าตกลง
I'm ready for anything.
ไปอีกรอบหนึ่งนะ โอเควิ่งต่อเลย อันนี้เดี๋ยวมันจะขึ้น เอาขึ้นสิลูก มันไม่ขึ้นเหรอ ต้องเหมือนทำการ checkpoint ทุกรอบนะ <laughs> แม่งไม่ checkpoint ไม่ให้ผ่านไม่ให้ไปนะภารกิจไม่เดินนะท่านผู้ชมครับเกมนี้สรุปเลยก็คือจะเล่นตาม chapter นั่นเองท่านผู้ชมครับตามเนื้อเรื่องหลักเนาะใน chapter ที่หนึ่ง chapter ที่สอง chapter ที่สามหรืออะไรแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับ ก็ถือว่าน่าสนใจพอสมควรเลยนะสำหรับตรงนี้นะครับผม นี่ครับ นี่ อ่ะ โอเคครับรอกันแบบชิวๆกันไปนะ อ่ะทำอะไรไม่ได้อีกแล้วนะครับผม ตรงนี้ทำอะไรไม่ได้อีกแล้ว ซิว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 กันไปนะครับ แทบจะทำอะไรไม่ได้เลย โอเค เฮ้ยอะไรวะเนี่ยของเล่นใหม่เหรอ เออ นี่เป็นอ่า skill ใหม่ อ่ะยังไปไม่ได้อีกแล้ว มาดิ มาดิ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  อะไรวะเนี่ยอยู่ในเนี่ย มันดูดมาดิ ดูดมันขึ้นมาดูดมันขึ้นมาดูดมันขึ้นมา อ่ะดูดมันขึ้นมา เรียบร้อยครับผม ของเพียบเลยทีนี้ก็ไปได้แล้วนะครับ นี่นี่นี่ อืม โอเคไปเลยเราก็ลุยกันเป็นแบบนี้เลยนะครับผมก็เอาเป็นว่าใครที่สนใจเกมตัวนี้ลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ